วันนี้เราจะมารีวิวงานซ่อมโช้คอัพ Toyota Vios คู่หน้านะครับ ขั้นแรกเราจะต้องเปิดคอโช้คอัพออกมานะครับ เพื่อนำอะไหล่ภายในออกมา ตรวจเช็คสภาพว่ามีอะไหล่ภายในเสียอะไรบ้าง อันดับ 2 คือแยกชิ้นส่วนประกอบที่อยู่ภายในของตัวโช้คอัพนะครับ มาเช่นระบบวาล์วต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือเราก็เตรียมอุปกรณ์ในการที่จะ ทำ โช้คอัพขึ้นมานะครับ ก็คือเชื่อม ต่อคอเกลียวโช้คอัพ อันดับต่อไปคือการตรวจเช็คสภาพลูกสูบวาล์วโช้คอัพแกนโช้คอัพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือไม่นะครับ เพื่อล้างทำความสะอาด การเปลี่ยนชุดซีล O-ring และระบบวาล์วใหม่พร้อมที่จะประกอบเข้าในกระบอกโช้คอัพนะครับ ทำการเปลี่ยนน้ำมันให้ใหม่นะครับ น้ำมันเป็นน้ำมันระบบไฮดรอลิกนะครับ เกรดอย่างดีนะครับ ประกอบตัวแกนโช้คอัพระบบต่างๆ เข้าไปที่เดิมนะครับ ใส่ซีลเข้าไปนะครับปลดขันน็อตให้แน่น ทำการประกอบโช้คอัพพร้อมสปริง เพื่อนำไปประกอบที่รถลูกค้านะครับ